ตอนนี้นั่งสายสีแดงนะครับ ออกจากสถานีชุมทางตลิ่งชันแล้วนะครับ ออกตลิ่งชันนะฮะ สายสีแดงนะฮะ ไปแล้ว เนี่ยบรรยากาศภายในสายสีแดงนะฮะ เออ <laughs> ออกแล้วนะฮะ ไปแล้ว
สถานีต่อไป บางบำรุ The next station is บางบำรุ Station.
ไปแล้วนะฮะ
สถานีต่อไป
เดี๋ยวเจอกันในที่บางบำรุนะฮะไปนะครับเดี๋ยวรอไทยที่บางบำรุนะฮะ แล้วนะฮะ
บางบำรุ
บางบำรุ
Arriving shortly at
ตอนนี้น้ำก็เข้าสถานีบางบำรุแล้วนะ เอาทำไมเขาหลังเนี้ยอย่าบอกนะว่านั่นไง
กำลังเข้าสถานีบางบำรุนะฮะ
เขาผิดทาง
ฮะ
ปกติมันต้องวิ่งรางนึงทำไมวันนี้เขารางเนี่ย
จะเปิดทางด้าน
อ๋อ1.0ต้องรอไอ้1.0แล้วนะ
Open on the left hand side of
เข้าแล้วนะฮะบางบำรุสายสีแดงนะฮะ เดี๋ยววันนี้บันทึกการเดินทางกันนะเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะถึงไหมบันทึกการเดินทางเป็นไง นิ่มมากเลยจอดออกแล้วนะครับ มาชมการวิ่งแรงกันของสายสีแดงนะฮะ
จนถึงไอ้นั่นเลย
วิ่งแรง
คือตอนนี้เพิ่งออกจากวัดแจ ออกวัดแจยังช้าอยู่ ต้องจับให้ดีนะแรงนะ
ต้องทรงตัวพละศึกษา
สถานีต่อไป บางซ่อน The next station is บางซ่อน
ต่อไปบางซ่อนนี่ต้องจับไว้ให้ดีนะ
ซ่อนใครซ่อนอ่ะใครซ่อนใคร
เอาแล้วกลับมาวิ่งทางนี้เอ้าไม่กลัวโดนรถสวนทวนเหรอ
ซิงแล้วนะ
ซิงแล้วนะ ตอนนี้ซิงแล้วนะครับ เจ๊อัดเต็มแรงเลย โอ้โห เจ๊อัดเต็มแรงเลยเหรอ นี่เจ๊อัด นี่เจ๊อัดเต็มแรงเลยเหรอ
เราทางไปบ้านเราเราขึ้นทางด่วนตรงนี้เลย ขึ้นทางด่วนตรงนี้ไปหาบ้านหลังงามวงวาน แรงใจมาก ผมไม่แรงผมไม่แรงจัด
แรงจัด
เร็วแค่ไหน
ถูกใช่ไหมถูกไหมถูกไหมตอนเดินอ่ะ ถูก เร็วแรงมากเลยนะครับ
สะพานพระรามหกนะ เห็นสะพานพระรามเจ็ดตรงนี้
สวนแน่นอน
เออตรงนี้ถ่ายเตรียมถ่ายรอเลย โอ้โหดูเลย
โหอะไรวะเมื่อกี้
มันแรงมากเลย
ผมนึกว่ามาทางนู้นโอ้โหถ่ายตั้งนานสรุปมาทางนี้เออน่าจะตั้งกล้องไว้ให้น่าจะดีกว่า
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลยอะ
มันสั่นข้างหลังอ่ะ
โอ้ แซงรถได้เอ้ยรถแซงเอ้ยรถแซง ไอ้วะรีบอยู่เลย
บ๊ายบาย
โอ้เป็นไงบ้างเนี่ย
ไกลแล้วโอ้
เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว อือหือยังกลับมาอีกทีนะฮะก็เป็นแบบนี้นะฮะสะพานพระรามหก
แล้วสะพานพระรามเจ็ด
ต่อ
อันนี้บางซ่อนนะ
นี่กำลังเข้าสถานีบางซ่อนนะครับ
คอนโดเราอยู่ทางนู้น
อ๋อนี่ไง
เถิดไปสามสถานี วงสว่างแยกติวานนท์
นี่นะฮะกำลังเข้าบางซ่อนนะฮะแล้วก็สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ก็บางซ่อนเหมือนกันแหละ
เนี่ยบางซ่อนเนี่ย ตึกแต่ข้างล่างโอ้
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
รถจ้า
Doors will open on the left-hand side of the train.
จอดแล้วนะ
บางซ่อนนะต่อไปก็คงไม่แล้ว
ออกแล้วนะครับ